มาดูกันค่ะ ทีม renovate เราจะทำให้บ้านที่อายุ 20 กว่าปีเปลี่ยนไปได้แค่ไหนตามมาตามมาค่ะ และหลังนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านธนาสิริ รัตนาธิเบศร์พื้นที่รอบบ้านปูหญ้าเขียวไว้ให้เรียบร้อยค่ะ renovate ใหม่ทั้งหลัง และเช่นเคยค่ะ ระบบน้ำระบบไฟทำใหม่ทั้งหมด มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะ เปิดประตูเข้ามาแน่นอนค่ะ ว่าต้องเป็นโซน living เป็นโซน living ที่สว่าง แล้วก็ลมเย็นมากเลยนะคะ หลังนี้นะคะ พื้นที่ 52 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 187 ด้านบนนะคะ จะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ดูโถงบันไดสิคะ แสงเข้าดีมากเลยนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งที่นัทชอบนะคะของหลังนี้คือเขาจะมีเหมือนเป็นลักษณะเหมือนชั้นลอยตรงนี้ค่ะ ที่เจ้าของคนใหม่สามารถดีไซน์เป็นห้องนอนก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องดูทีวี ห้องทำการบ้านอ่านหนังสือก็ได้เช่นกัน ส่วน Master Bedroom ห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวเหมือน ส่วนอีก 2 ห้องนอนเล็กด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ใช้ห้องน้ำร่วมกัน แบ่งอย่างชัดเจนไปเลยนัทมองว่าแปลนบ้านแบบนี้นะคะ เป็นแปลนบ้านที่สามารถอยู่ได้จริง โดยที่จะตกแต่งหรือว่าต่อเติมเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถอยู่ได้เลยสำหรับครอบครัวเล็กๆ 3-4 คนสำหรับหลังนี้นะคะ ถ้าอยากชมบ้านจริงสามารถ contact มาได้เลยนะคะ นัทฝาก contact ไว้ที่คอมเมนต์นะ